เกมมิ่งโน้ตบุ๊กในราคา 27,990 บาทนั้น น่าซื้อหรือไม่ และมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ มีอะไรที่มันสามารถทำได้บ้างครับ ในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวนายสนุกเกอร์จะเล่าให้ฟังครับ ไปดูกันเลย และโน้ตบุ๊กที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ครับ นั่นคือรุ่น HP Victus ครับ ที่มีรหัสลงท้ายด้วย E1112AX ครับ ซึ่งเป็นโน้ตบุ๊กที่มีดีไซน์ที่เรียบหรูดูดีครับ ไม่ดูเป็น gaming จ๋าจนเกินไปครับ ซึ่งแน่นอนครับคนใช้งานเนี่ยจะมีภาพลักษณ์ที่ดูดีครับ และดูไม่ติดเกมนั่นเองครับ แต่ดีไซน์เขาเนี่ยก็ให้ความบางและพกพาได้ง่ายครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับผมก็ให้ความบางเบาเป็นพิเศษครับ ซึ่งผิดกับเกมมิ่งโน้ตบุ๊กทั่วไปครับ แต่วัสดุการผลิตนะครับทั้งหมดนี้ครับทำมาจากพลาสติกครับ ซึ่งก็ให้ความทนทานพอสมควร ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็ถือว่าครบครันสำหรับเกมมิ่งโน้ตบุ๊กในยุคนี้ครับ เริ่มด้วย USB Type C มาให้ 1 ช่องครับ และ USB Type A ครับก็ให้มาเยอะด้วยสำหรับรุ่นนี้ครับ 3 ตัวด้วยกันครับสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อครับที่ขาดไม่ได้เลยครับ นั่นคือ HDMI เวอร์ชัน2.1 ครับ และสุดท้ายครับสำหรับการต่อหูฟังพร้อมกับไมโครโฟนครับ AUX 3.5 มิลลิเมตรในส่วนของช่องระบายความร้อนรุ่นนี้นะครับเจ้า Victus 16 จะอยู่ด้านหลังครับ ซึ่งเป็นช่องด้านหลังที่ค่อนข้างกว้างครับ จากซ้ายมาขวานี่ถือว่าเป็นช่องระบายความร้อนที่มีขนาดใหญ่ ให้การระบายความร้อนที่ดี และสำหรับลำโพงตัวนี้ครับโอ้โห ไม่ใช่ลำโพงธรรมดาครับ เป็นลำโพง B&O ครับ ซึ่งจะเพิ่มคุณภาพเสียงจากไฟล์ต้นฉบับทำให้เกิดเสียงอันไพเราะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมและดูหนัง ผม test ไปแล้ว เสียงดีจริง มาที่คีย์บอร์ดกันบ้างครับสำหรับคีย์บอร์ดเป็นแบบ full size ครับ พิมพ์ตัวเลขตัวหนังสือได้ง่ายพร้อมกับไฟ LED backlight ครับ ซึ่งมีการดีไซน์ที่พิเศษแปลกจากเกมมิ่งโน้ตบุ๊กทั่วไปครับเขามีดีไซน์ที่ชื่อว่า Island Style คีย์บอร์ดตัวนี้ที่ขาดไม่ได้ครับสำหรับเหล่าเกมเมอร์ครับ นั่นคือเทคโนโลยี Anti Ghosting ครับ เป็นเทคโนโลยีที่สามารถกดหลายๆปุ่ม และสามารถทำงานพร้อมกันหลายๆปุ่มได้ โดยปกติแล้วคีย์บอร์ดนั้นจะทำงานได้สูงสุดเพียงแค่ครั้งละ 4 ปุ่มนั่นนะครับ แต่ตัวนี้รองรับการกดปุ่มได้สูงสุดถึง 26 ปุ่มด้วยกัน และสุดท้ายครับสำหรับดีไซน์เขาครับ นอกจากตัวเครื่องที่ดีแล้วครับอะแดปเตอร์ครับยังมีขนาดที่ดีไซน์ก็สวยแถมยังเล็กกระทัดรัดสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวก มาถึงเรื่องการใช้งานกันบ้างครับสำหรับเจ้าสเปคเครื่องนี้ครับถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับในราคาที่คุ้มมาก ๆ แค่ 27,990 บาท โดยเริ่มต้นจากเจ้า CPU ก่อนนะครับ โดย CPU รุ่นนี้ครับเป็น AMD Ryzen 5 6600H ตัวแรงนะครับ ซึ่งมีจำนวนแกนประมวลผลอยู่ที่ 6 core 12 thread ครับ และมีความเร็วสูงมากครับ อยู่ที่ 4.5 GHz ครับ เพราะอะไรครับมันถึงได้สูงขนาดนี้และแรงขนาดนี้ครับ เพราะด้วยกระบวนการผลิต 6 นาโนเมตรเนี่ยที่มันใช้พลังงานน้อย สามารถทำให้ clock speed CPU สูงมากครับ ก็สามารถสร้าง frame rate ให้สูงได้ในการเล่นเกมครับ และอีกอย่างความร้อนน้อยด้วย และกินพลังงานต่ำมาก ๆ เลย และตัวที่ 2 ครับ เป็นการ์ดจอที่ยอดนิยมมาก ๆ ครับสำหรับตัวนี้ครับ ใช้ NVIDIA GeForce RTX 3050 Ti ครับที่มีตัวแรมให้มาที่4 GB DDR6 ครับซึ่งสามารถรองรับการเล่นเกมในระดับ Full HD เนี่ยได้อย่างลื่นๆครับซึ่งหลายเกมที่ผม test มาในระดับ 60-70 เฟรมระดับเกมแบบ Triple A เล่นได้สบายครับและเจ้าเครื่องนี้ครับจะมาพร้อมกับแรมชนิดใหม่ล่าสุดนะครับเป็นแรมแบบ DDR5 ครับให้ความจุมาที่8 GB และระบบบัสสูงมากครับอยู่ที่ 4,800 เมกะเฮิรตซ์ครับแต่ถ้าจะเล่นเกมให้ดีครับอยากจะแนะนำให้อัพแรมเพิ่มเป็น 16 GB นะครับส่วน Storage ครับเป็น Storage ระดับมาตรฐานของ Gaming Notebook ในยุคนี้ครับซึ่งจะมีความจุที่ 512 GB แบบ NVMe SSD M.2 ครับและมาที่หน้าจอกันบ้างครับหน้าจอตัวนี้จะใหญ่กว่า Gaming Notebook ปกติครับซึ่งมีขนาดอยู่ที่ 16.1 นิ้วครับเป็นความละเอียดแบบ Full HD ใช้ panel ในการแสดงผลแบบ IPS Screen ครับที่ให้สีสันสดสมจริงและมี refresh rate สูงถึง 144 Hz ที่ให้ความลื่นไหลในการเล่นเกมครับถือว่าโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เป็นโน้ตบุ๊กตัวนึงที่สามารถตอบโจทย์การเล่นเกมได้อย่างดีและสำหรับยุคนี้ครับเป็นยุคแห่งการเล่นเกมออนไลน์ครับดังนั้นเนี่ยมันขาดไม่ได้ครับสำหรับ Wi-Fi รุ่นใหม่อย่าง Wi-Fi ตามมาตรฐาน IEEE 802.11 AX หรือเราเรียกสั้นๆว่า Wi-Fi 6 ครับซึ่งแรงมากในการรับส่งข้อมูลพร้อมกับการเชื่อมต่อแบบไร้สายอย่างบลูทูธเวอร์ชัน 5.3 ใหม่ล่าสุดเลย สำหรับการเล่นเกมครับผมเองก็ได้ทดสอบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับสเปคนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าเล่นเกมได้ดีอย่างที่บอกไปข้างต้นครับไปทดสอบมาก็เล่นได้ดีจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเกมทั่วไปหรือเกมระดับ Triple A และสำหรับเกมทั่วไปที่ได้ทดสอบมานะครับตัวอย่างเช่นเกม Counter Strike CSGO หรือแม้กระทั่งอีกเกมหนึ่งที่ผมชอบเล่นครับนั่นคือเกม Valorant ครับซึ่งเจ้าเกม Valorant เนี่ยเจ้าสเปคเครื่องที่ให้มาเนี่ยสามารถเล่นเกมได้ลื่นมากครับแบบหัวแตกหัวแตนกันเลยนะครับในระดับ 130 ถึง 140 เฟรมต่อวินาทีครับแน่นอนครับว่าเวลาเราได้ frame rate สูงแบบนี้เล่นเกม Valorant เนี่ยจะช่วยให้เราควบคุมตัวละครและสร้างความแม่นยำในการเล่นเกมได้อย่างยอดเยี่ยมและแน่นอนครับโอกาสที่รับชัยชนะก็มีสูงและสำหรับเกม Triple A ครับที่ได้ทดสอบเป็นที่เรียบร้อยครับก็ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างดีครับแต่แนะนำให้ปรับในระดับ medium หรือ Low เท่านั้นครับแต่ถ้าหากว่าเราอยากจะได้ให้มันลื่นมากกว่านี้ครับเราควรจะต้องอัปเกรดแรมเพิ่มครับจาก8 GB เป็น 16 GB และเกมแรกครับที่เราทดสอบกันครับนั่นคือ Assassin's Creed ครับเป็นเกม RPG แนว Open World ครับซึ่งกินพลังงานและกินสเปคสูงมากครับโดยเกมนี้เนี่ยเราเล่นแบบ Ultra ก็สามารถเล่นได้ครับแต่จะเล่นให้ลื่นจริงๆนะครับแนะนำปรับแบบ Medium ครับซึ่งก็จะได้ frame rate ในระดับ 70-80 เฟรมเลยทีเดียว นอกจากเล่นเกมดีแล้วครับการทำงานตัวนี้ก็เยี่ยมเหมือนกันครับเจ้า Victus 16 รุ่นนี้ครับโดยการทดสอบแรกที่เราไปทดสอบเกี่ยวกับการทำงานครับนั่นคือโปรแกรม Cinebench R23 ครับเราทดสอบมาแล้วครับได้คะแนน test อยู่ที่ 1,213 คะแนนครับ ซึ่งถือว่าสูงในกลุ่มของ CPU ระดับสูงๆนั่นเองครับ การทำงานรวดเร็วแบบนี้เกิดจากจำนวนแกนประมวลผลที่มีมากถึง 6 core 12 thread ครับ และมี clock speed สูงถึง 4.5 GHz ทำให้การ render มีคะแนนที่สูง และนอกจากนั้นแล้วครับ การทำงานจริงๆ อย่างโปรแกรม Adobe Premiere Pro ครับ ในงาน 1 ชิ้นนะครับ หรือโปรเจกต์หนึ่งนะครับ ที่มี layer ซ้อนกันหลายๆ layer ครับ ก็สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว ไม่ช้าไม่หน่วงแต่อย่างใดครับ และก็สามารถทำการ Export หรือ Render ออกมาเป็นไฟล์ได้ดีมากเร็วมากด้วยครับ โดยวิดีโอที่เราทำการตัดต่อนะครับ มีความยาวถึง 20 นาทีครับ โดยใส่ทั้งเอฟเฟกต์ครับ มีการแต่งสีด้วยครับ ใช้เวลา render เพียงแค่ 10 นาทีเศษเท่านั้นครับ สรุปโดยรวมครับ เจ้า HP Victus 16 รุ่นนี้ครับ เป็นเกมมิ่งโน้ตบุ๊กที่คุ้มค่าสเปคแรงครับ เพราะเจ้าเครื่องนี้ครับ ใช้ขุมพลัง AMD Ryzen 5 6600H ครับ ที่ทั้งแรงครอบคลุมการทำงานได้ทั้งการเล่นเกมและทำงานด้านกราฟิกได้อย่างสบายๆครับ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้ครับ อยากจะแนะนำเพิ่มเติมแค่อัปเกรดแรมเพิ่มอีกแค่8 กิกครับ ในราคาพันนิดๆครับ ก็จะสามารถทำงานและเล่นเกมได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นนะครับ เจ้าโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ครับ จะเหมาะกับเพื่อนๆครับ ที่มีงบประมาณจำกัดครับ แต่อยากได้โน้ตบุ๊กที่มีประสิทธิภาพสูง คุ้มค่าแรง และสามารถทำงานก็ได้เล่นเกมก็ดีภายในเครื่องเดียวครับ พร้อมกับดีไซน์ที่สวยหรูดูเรียบๆไม่ดูเกมมิ่งจ๋าจนเกินไป และมีความบางเฉียบพกพาก็ง่ายครับสำหรับเจ้า Victus 16 รุ่นนี้ครับสามารถซื้อได้แล้ววันนี้ครับที่ร้าน BaNANA และ BaNANA Equip ทุกสาขาทั่วประเทศครับ หรือสามารถช้อปปิ้งผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้ครับ ผ่าน www.bnn.in.th หรือแอปพลิเคชันในมือถือครับ BN Online ครับ ทั้งระบบ Android และ iOS สำหรับ BaNANA Gaming Gamer คลิปนี้จะต้องจบลงไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ จะเป็นสินค้าอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมนายสนุกเกอร์จะต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ